สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนู ต้มยำไข่มังกรน้ำข้น จานใหญ่เบิ้มเต็มอิ่มจุใจ ทำง่ายๆ พร้อมคำนวณต้นทุนท้ายคลิปเหมือนเดิม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย วิธีการทำไข่มังกร ใช้ถุงแกงหรือแรปพลาสติกวางบนถาดหรือบนพื้นสะอาดๆ ทาน้ำมันพืชบางๆบนถุงแกงหรือแรปพลาสติกให้ทั่ว ทาน้ำมันพืชหรือน้ำสะอาดที่มือให้พอหมาดๆ นำหมูเด้งมาวางลงไป หมูเด้งหาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปหรือตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หาซื้อไม่ยาก ไข่มังกร1ลูกป้าจะใช้หมูเด้งประมาณ 400-500 กรัม ซึ่งในส่วนนี้เพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับขนาดของไข่มังกรที่ต้องการ ใช้นิ้วมือกดกดกดแผ่หมูเด้งออกมานะคะ เพื่อเตรียมใส่ไส้ ไม่ต้องแผ่ให้บางมาก เพราะว่าเดี๋ยวไส้จะทะลุออกมาตอนต้ม ใส่ไส้ที่ต้องการลงไป อย่างวันนี้ป้าใช้เป็นเส้นบะหมี่ที่ลวกเรียบร้อยแล้ว ป้าใส่ไม่เต็มก้อนนะจ๊ะ ตามมาด้วยปูอัด หมูสับที่ต้มหรือลวกจนสุกดีแล้ว แล้วก็ไข่ต้ม ตัวไส้ที่ใส่ลงไปสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบ จับปลายของถุงแกงหรือแรปพลาสติกยกขึ้น รวบเข้าหากัน จากนั้นลูบแล้วก็คลึงๆให้ตัวหมูเด้งเนี่ยปิดไส้ให้มิดชิด ถ้าจุดไหนเป็นรอยแตกหรือทรงไม่สวยสามารถใช้มือที่จุ่มน้ำมันพืชหรือน้ำมาหมาดๆช่วยลูบๆจัดแต่งทรงได้ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือด จากนั้นนำไข่มังกรที่เราปั้นเตรียมไว้หย่อนลงไป ต้มไข่มังกรจนกระทั่งสุกดีทั้งลูก ตอนที่หย่อนไข่มังกรลงไปใหม่ๆ เขาจะจมลงไปที่ด้านล่างนะคะ แต่เมื่อต้มไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวไข่มังกรเขาจะลอยตัวขึ้นมานะ เมื่อไข่มังกรลอยตัวขึ้นมาแล้วในระหว่างที่เราต้มเนี่ยแนะนำว่าให้คอยพลิกกลับด้านไข่มังกรด้วยค่ะ เพื่อให้น้องไข่มังกรของเราสุกทั่วทั้งลูกเมื่อไข่มังกรสุกดีแล้ว ตักขึ้นแล้วพักไว้ก่อน ถัดมาเราจะมาทำน้ำต้มยำกันนะคะ น้ำต้มยำวันนี้ป้าจะทำแบบต้มยำน้ำข้นเลยนะ จะไม่ได้ทำแบบน้ำต้มยำของซุปก๋วยเตี๋ยว สำหรับการทำน้ำต้มยำใช้น้ำซุปหมูหรือน้ำเปล่า 300 ml เปิดเตาใช้ไฟแรงนะจ๊ะ นำข่า 15 กรัม ตะไคร้ 2 ต้น รากผักชี 1 ราก แล้วก็หอมแดง 3 หัว ทุบให้พอบุบใส่ลงไป ถัดมาเติมเกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชา น้ำปลา 22 กรัม แล้วก็น้ำพริกเผา 20 กรัม คนคนคนจนกระทั่งน้ำพริกเผาละลายและส่วนผสมเดือด ใส่เห็ดฟางลงไป 50 กรัมหรือ 5-6 ดอก ต้มต่อจนกระทั่งเห็ดเริ่มสุก ถัดมานำใบมะกรูดมา 6-7 ใบฉีกใส่ลงไป เพื่อให้ต้มยำที่เห็นอยู่นี้กลายเป็นต้มยำน้ำข้น เดี๋ยวป้าจะใส่กะทิลงไปด้วย กะทิวันนี้ป้าเลือกใช้หัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี หัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี เขาคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ ขาว ข้น หอมมันแบบธรรมชาติ 100% คุณภาพอันดับหนึ่งการันตีจากผู้ใช้จริงทั่วโลก กะทิอร่อยดีเนี่ยเขาสามารถใช้ทำได้ทั้งเมนูคาวและหวานเลยนะจ๊ะ นี่เห็นสติกเกอร์อร่อยดีรวยทะลุ 10 ล้านแจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาคตรงนี้ไหมคะ ใครที่อยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาด เดี๋ยวท้ายคลิปป้าจะมีข่าวดีมาบอก เห็นว่าตอนนี้ทางอร่อยดีเขาแจกกันรัวๆเลยนะคะ เป็นเศรษฐีอร่อยดีกันทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยในการใช้งานกะทิอร่อยดีให้เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เปิดฝากล่อง เทหัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี 50 ml ลงไป ถ้าใครใช้หัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดีขนาดกล่อง 1,000 มิลลิลิตรเหมือนกับป้า จะบอกว่าเขามีฝาแคปเปิดปิดง่ายใช้งานสะดวกมากๆ กะทิอร่อยดีที่เปิดกล่องใช้งานแล้ว สามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้นานถึง 5 วันนะจ๊ะ กลับมาที่ต้มยำของเราพอใส่กะทิแล้วดูน่ากินขึ้นอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือด เมื่อเดือดแล้วปิดเตา ใส่พริกลงไปตามความเผ็ดที่ต้องการ ตามด้วยน้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ เนื่องจากว่ามะนาวแต่ละลูกน้ำปลาแต่ละยี่ห้อก็มีรสชาติที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วให้คนให้เข้ากันแล้วชิมรสชาติดู ถ้ายังไม่ถูกใจปรุงเพิ่มได้เลยนะจ๊ะ ในการเสิร์ฟป้าจะเสิร์ฟใส่กระทะตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าไข่มังกรของเราเนี่ยใหญ่เบิ่มมากชามธรรมดาคงใส่ไม่พอวางไข่มังกรลงไปตรงกลาง ตัวไข่มังกรเนี่ยแนะนำว่าเมื่อไหร่จะใช้งานค่อยตักขึ้นมาจากน้ำที่ต้มก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานๆเนี่ยตัวไข่มังกรเขาจะมีสีที่เข้มขึ้น ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ เช่นอาจจะโรยผักชีหรือว่าพริกทอดอะไรแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ต้มยำไข่มังกร 1 เสิร์ฟสามารถแบ่งกันกินได้ถึง 2-3 คนเลย จานใหญ่มากเต็มอิ่มจุใจแน่นอน ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบต้มยำไข่มังกรน้ำข้น 1 ชามแบบที่เห็นอยู่ในรูปนี้ ต้นทุนอยู่ที่ 105 บาท 70 สตางค์ต่อชามจ้า ถ้าแบ่งกันกิน 3 คนก็ตกคนละ 35 บาทนิดๆเองนะคะ ถือว่าไม่แพงเลย ตอนนี้ได้เวลาของคนที่อยากเป็นเศรษฐีกับกะทิอร่อยดีแล้วค่ะ ไหนใครอยากจะเป็นเศรษฐียกมือขึ้นสูงๆให้ดูหน่อย ตอนนี้ทางอร่อยดีเขามีแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุ 10 ล้าน แจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาคอยู่นะคะ ใครที่ใช้กะทิอร่อยดีเป็นประจำเหมือนกับป้าอยู่แล้วเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะ กติกาง่ายๆ แค่ตัดกล่องกะทิอร่อยดีด้านที่มีสติกเกอร์แคมเปญหรือคูปองในลังแล้วเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร ส่งทางไปรษณีย์มาที่ตู้ปณ89 ปณบางเสาธงสมุทรปราการ 10570 ส่งกันมาได้ถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะ โชคชั้นที่ 1 เขาแจกทองคำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รวม 630 รางวัลทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคชั้นที่ 2 ลูกค้าลุ้นรับรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค พิเศษร้านค้าลุ้นทองคำมูลค่า 50,000 บาทถึง 20 รางวัลเลยนะ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีผ่านรายการดวลเพลงชิงทุนช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาหรือติดตามทางเพจ Facebook ของกะทิอร่อยดีก็ได้นะคะ จะบอกว่าเขาได้รับแจกกันทั่วหน้าแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่บ้านพ่อบ้านร้านอาหารเชฟโรงแรม หรือแม้แต่ร้านค้าที่จัดจำหน่าย คิวต่อไปต้องเป็นเราบ้างแหละนะกะทิอร่อยดีเขาแจกจริงจับจริงนะคะ ยังไงวันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อนแล้วนะ จะรีบไปส่งชิงโชคกับกะทิอร่อยดีค่ะ อยากเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า